สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บกระดูกเล้งหมูกันนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นตามคลิปเลยค่ะ ข่าแก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ นำมาหั่นแว่นตามคลิปเลยค่ะ รากผักชี นำมาทุบให้แตกค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกเอาส่วนที่แข็งออกนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามคลิปเลยค่ะ มะนาวค่ะ นำมาหั่นแว่น แล้วนำเม็ดออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาจะมาโขลกพริกขี้หนูกันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ เด็ดเอาขั้วออกและล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาโขลกแค่พอแตกค่ะ เสร็จแล้วใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ระหว่างที่เราเตรียมวัตถุดิบเมื่อสักครู่เราก็ได้ต้มน้ำไว้จนเดือดแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ตามด้วยกระดูกเล้งค่ะ กระดูกเล้งล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือและน้ำส้มสายชูให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการเคี่ยวไปจนกว่ากระดูกเขาจะเปื่อยเลยค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ เขาจะมีฟองขึ้นมาค่ะ ให้ทยอยช้อนฟองออกให้หมดนะคะ น้ำซุปเขาจะได้มีความใสและไม่มีส่งกลิ่นคาวค่ะ พอฟองเริ่มหมดค่ะ ปิดฝาต้มทิ้งไว้ไปจนกว่ากระดูกเล้งเขาจะเปื่อยยุ่ยเลยค่ะ ใช้เวลาต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เราจะมาปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้ค่ะ พอกระดูกเล้งของเราเปื่อยได้ที่แล้วค่ะ ตักใส่ชาม แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาว พริกขี้หนูที่เราโขลกไว้ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ความเปรี้ยวและความเผ็ดก็สามารถปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆสไตล์ Beer ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ